สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญผ้ารวยครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับแอดกับผ้าพ่อพี่น้อง มาอยู่ที่วัดป่าช้าบ้านจอมศรีหรือสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีนั่นเองครับผมมื้อนี้เฮามีนัดกันกับคุณแม่ขอนแก่นคุณแม่จิตสัมผัสหรือร่างปู่ชีวกนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาก92เม็ดเดียวแข็งๆครับผม อีกอย่างก็นำจตุปัจจัยที่ FC โอนผ่านแอดมาเพื่อสร้างศาลารักษาผู้ป่วย หรือว่าหม่องพักอีพ่ออีแม่พ่อตู้แม่ตาเฮานี่ล่ะที่เดินทางมารักษา ให้ได้มีหม่องพักหม่องเศร้าในช่วงที่เพิ่นทำการรักษาครับ ซึ่งรายชื่อผู้ร่วมอนุโมทนาบุญสร้างศาลาหรือว่าโรงรักษานี่ก็มีดังนี้ครับผมคนแรกก็นสดวงกมลคำมูลนี่ก็500 บาทครับผม คุณช่อเอื้องแก้วดี200 บาท คุณอิทธิศักดิ์นี่ก็200ครับผม แม่ท่องจันทร์น้ำว่องนี่350ดินรถหนึ่ง นางเรื่องรัต ขาวลำเลิศครับผมแล้วก็มีแม่พันธุ์บุญท่องนี่200ครับผมแม่งามตา เตจสารนี่350ดินรถหนึ่งครับผมแม่ศิวิมลอารมณ์นี่ก็150 บาทครับผมแม่ชวี โตไกรลักษณ์นะครับแล้วก็คุณอภิญญา นางามนี่1,050 บาท อันนี้คือดิน3รถครับผมคุณณัฐิภานี เตชะอริยชัดนี่หรือป้าหนูนี่ครับผม 1,000 บาทครับ คุณวันนิพาอุทัยวีนี่359 คุณวาสนาพันจันทึกดิน1รถ350 บาท คุณยุพาพรผาโคด499ครับผมคุณงามตาเจสาร ดิน1รถ350 บาทครับผมเอาจังไดกะสาธุเด้อ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาวัดว่าอารามแห่งนี้พระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลรักษาวัดว่าอารามแห่งนี้ ร่วมไปฮอดไปถึงแม่นางธรณีเด้อจังใดก็มาเป็นสักขีพยานในการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดกุศลของผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้เด้อให้ผลบุญผลกุศลส่งไปฮอดไปถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคนที่อ่านไล่ซื้อไล่น้ำไปก่อนหน้าให้ไปฮอดบิดามารดาเพิ่นบ่ว่าสิยังมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วกายผลบุญส่วนนี้ไปฮอดไปถึงบ่ว่าสิเป็นเจ้ากรรมนายเวรเคยจองเวรจองกรรมไว้ตั้งแต่ภพชาติปางก่อน บ่ว่าเจ้าจะอยู่ภพใดภูมิใดให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้คันแม่นได้รับแล้วมีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์เด้อคันมีสุขก็ให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ให้เลิกจองเวรซึ่งกันและกันตั้งแต่หน้าที่นี้วินาทีนี้เปลี่ยนต้นไป ต่อไปก็ให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคนที่อ่านไล่ซื้อไล่น้ำไปก่อนหน้าต่อไปก็ให้เพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆบ่ว่าจะเป็นโชคลาภวาสนา เงินทองหน้าที่การงาน ให้มีแต่คำว่ามั่งๆมีๆสีๆสุขๆเด้อคำว่าบ่ดีใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นกับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคนเด้อสาธุวันนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวแอดกสิพาไปเว้าไปจาไปพูดไปคุย กันครับ คุณแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสนะครับหรือร่างปู่ชีวกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเพิ่นนั่งอยู่ทั้งคุณเดี๋ยวแอดสิพายางไปครับผมอันนี้คือผู้มารักษาอันนี้เพิ่นเป็นตายไฟเด้อพ่อพี่น้องครับผมอันนี้เพิ่นเป็นอัมพฤกษ์ตายสิ่งหนึ่ง นะครับซึ่ง ไอเน่นกำลังเหยียบไฟเพิ่นอยู่เหยียบด้วยว่านครับผม เหยียบด้วยน้ำมันว่านนะครับเหยียบเพื่อที่ให้ เส้นไข้ตัวออกมานะครับเมื่อนี้กำลังไหลกันเข้ามาหลายบ่ว่าสิเป็นผู้มาเปิดดวงบ่ ว่าสิเป็นผู้ มารักษาครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหลายอยู่มื้อนี้ฝนตกได้ครับพ่อพี่น้องครับผม พื้นก็สิเปียกแน่จักหน่อยอันผู้เพิ่นเหยียบอยู่หั่นที่ผมว่าตายไฟบางนึงหั่น เพิ่นก็นอนตากฝนอยู่นี่แหละเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนี่ครับเต็นท์เพิ่นครับผม เต็นท์เพิ่นอยู่ด้านหน้า เพิ่นก็นอนตากฝนอยู่นี่นะครับเป็นตะเลือตนอยู่ครับพ่อพี่น้องครับผม เดี๋ยวจังใดกะก่อนอื่น ได้จตุปัจจัยมาแล้วอาจารย์เพิ่นก็สิเริ่มถมดินแล้วนะครับอนาบ่นาอีกเกินมือสองมือนี่อาจารย์ก็สิเอื้อนรถมาถมดินแต่ว่ากะ ถมไปตามจตุปัจจัยมีนะครับผมได้เท่าใดก็ค่อยเฮ็ดไปสำหรับผู้ที่โอนจตุปัจจัยเข้าทั้งบัญชีวัดบัญชีอาจารย์แล้วนะครับผมอย่าลืมแจ้งรายชื่อมาให้ บุญพารวยเนี่ยเด้อครับผมตามเบอร์โทรด้านล่างนี่นะครับผมหรือว่าผู้ใดอยากบูชาตะกรุด หรือว่าผู้ใดอยากบูชานวด ครับผมหรือว่าผู้ใดสิถามทางมาเปิดดวง มารักษาจังสิครับผมกะโทรตามหมายเลขโทรอยู่ด้านล่างนี้ได้เด้อครับพี่น้องครับผมเอาบัดนี้ก็มาฟังชัดๆจากปาก แม่ขอนแก่นจิตสัมผัสร่างปู่ชีวกเจ้าของตัวเลข92เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาครับผมสวัสดีครับแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากง่วงเมื่อเช้านี่คือมาหอดสวยคักแน่แต่มาหอดวัดอาจารย์วัดป่า
คุณแม่เดินทางมาตั้งแต่1 โมง
แม่เว้าไทยโลดเด้อเว้าอีสานข่อยฟังยากขนาดเลย เว้าไทยโลดแต่ว่าข่อยก็สิเว้าอีสานนี่ล่ะ
จ้ะ
เนาะ เดิน1 โมงได้ไปแวะไสว่ามาฮอดปีเที่ยงเลย
ก็ แวะซื้อของซื้ออะไรมาตลอด แวะโน่นแวะนี่
ครับผม บอกเพิ่นในส่วนของเลขเฮาบางนึงกับเขา92เลข92นี่เป็นของปู
ขององครักษ์
ขององครักษ์ของ
ของ
ปูชีวก
องครักษ์ของปู่ชีวกโกมารหัส
โอ้เป็นองครักษ์ของปูชีวก
วกโกมารหัส
โกมารทัศน์นะครับ FC ครับผม
จ้า
ซึ่งงวดวันหนึ่งก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่ถือผ่านมาแล้วก็คือ13งวดติดแล้วมันบ่
13มาตั้งแต่332อ่ะติ
10 โอ้ถือมาตั้งแต่ 332ถือต่อกันมาจนมาฮอดงวด
จ้า จนทุกวันนี้แหละ
วันหนึ่งนี่ก็เข้างวดที่14แล้วดิแม่นบ่ จาก13 14ล่ะผมก็สับสนว่าบ่รู้จัง
นับเอาแม่ไม่รู้ว่า
หรือสิหลายกว่านั้นก็บ่จัก
กี่งวดเนาะเพราะว่า
เอา จักงวดกะยาเถอะที่แน่ๆก็คือว่าณปัจจุบันเลขถือเนาะ
จ้ะ
งวดต่อไปนี่ก็สิถืออีกอยู่บ่จักงวดต่อไปปู่ว่าจังไดคือว่าปู่มาหาแล้วครับ
เอางวดต่อไปเด้อไอ้ปู่เขาก็ยืนมาให้แล้ว
โอ้เพิ่นได้เลขยืนมา
ได้เลขยืนมาไว้ก่อน
เลขรักนี่บ่แม่
ได้ เลขยืนมา
เลขยืนนี่หมายก็ว่าอย่างไรแม่
ก็ไม่รู้ให้หากันตีกันเอาเพราะว่าปู่ให้เลขยืนมาแล้ว
บ่ เพิ่นให้เลขยืนมาก่อน แล้วเลขนอนเพิ่นค่อยกับเลขนั่งนี่เพิ่นก็สิให้นำที่หลังบ่สมบ่คือจังได
แม่นเพิ่นจะให้ ตามหลัง
โอ้เออเอาเพิ่นให้
คือว่าคันแมนภาษาเฮานั่นก็อีแมนเลขวิ่งนั่นล่ะ
เลขยืนน่ะ
แมน
โอ้ครับผม
เนาะต้องให้เข้าใจกันภาษาลาวกับภาษามนุษย์
เอาอีสานซะอย่าว่าลาวซะแม่เอาว่าอีสานซะ
ภาษาอีสานกับไอ้นี่เนาะ
ครับผมเอา
จ้ะอ่ะ
บ้านนี้เพิ่นงวดนี้เพิ่นมาหาแล้วมันบอกเพิ่นว่าเพิ่นให้เลขยืนซะบ่แม่
แมน
บาดนี้เพิ่นยืนจังไดลองเว้าสู่
ไอ้เพิ่นเอามาให้
FC เฮาฟัง
บอกว่า พ่อมาแล้วนะ มาให้แล้ว
ครับ
ยืนพ่อเอามาให้ เอา ยืนศูนย์
ยืนศูนย์งวดนี่เพิ่นบอกว่าบนว่าลางบ่ครับผมแม่
แมน บ่บอก
บ่บอก
แมนว่าแต่ ยืนศูนย์
ยืนอยู่ศูนย์เลย
แมน อันนี้เพิ่นก็ว่าลุม บัดนี้
โอ้ที่แรกบอกว่ายื
ยืนนั่น
นศูนย์แล้วค่อยมาว่าลุมบัด
แมนหันว่าลุมทีหลัง
ลุมบันซีเมนต์เป็นล่างบันผมคิดว่า
บ่ฮู้ แม่ก็บ่ฮู้จักว่า
ครับผม เนาะ
จังใดภาษาเพิ่นก็ให้
เนาะ
พ่อแม่พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเนาะ
ครับผม
ลุมนั่นเฮียนห้าหลังเฮียนสามหลัง
ลุมน่ะให้เป็นปัญหามาลุมน่ะ
แม่น แม่น
ให้เฮี้ยนสามหลัง
แม่น
เอาพ่อต่อดูแม่เฮี้ยนสามหลังเป็นไหน
ก็บ่ฮู้ให้ตีเอาแม่ก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ให้ว่าให้แต่ว่าให้เฮี้ยนสามหลัง
แม่น
ลุมนี่ให้เป็นเฮี้ยนสามหลัง
ลุมนี่ให้เฮียนสามหลัง
แต่ว่า ยืนนี่ให้ยืนหนึ่งยืนศูนย์
เฮิงเพิ่นว่าขังเฮิง
โอ้เทิงให้ยืนศูนย์
ศูนย์
แต่ว่าล่างนี่ให้เป็นปัญหามากคือว่าเฮี้ยนสามหลัง
เฮียนสามหลัง
โอ้งวดก่อนกับเฮี้ยนสามหลังคือกันนี่เฮี้ยนจากหลังงวดก่อน
เรือนหลังหนึ่ง
เฮี้ยนหลังหนึ่ง
เสาสี่
โอ้งวดก่อนเฮี้ยนหลังหนึ่งเสาสี่เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ลางคนถือหักสามตัวคือว่าสั่นบ่แม่วะ
ไปได้
เขาบางคนก็แปล414
บ่
จ้ะ
ถือหักสามตัว
แม่น
ปาดตัว
ทางขอนแก่นถือกระหลาย
ขอนแก่นน่ะ
แม่น
โอ้ยบ่
งวดก่อนเธอให้ปัญหาฉันมากจะเข้าปัญหาเนาะเพราะว่าแม่บ่งบอกไปนี่ก็คือให้โลกที่พิจารณากันทุกคนให้
ครับ
แนมให้ซ่อม
ครับผมให้
บ่แม่นว่าให้ หลงไปซื้อมั่นใจ คนเฮาทำบุญมาบ่ฮอกัน
ครับผม
ก็ให้ตั้ง สติปัญญา กันทุกคน
ครับผม
นี่แหละคือเพิ่นเบียงบนเพิ่นให้มาแบบนี้แม่ก็ต้องให้อยากซอยทุกคนนั่นแหละขอให้โชคๆมันๆที่งวดที่ผ่านมา 13 14งวดก็บ่เคยผิด
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่แม่ปล่อยมานี่ถ้ากันคนบ่เคยมีรถก็มีรถ
คนบ่เคยมีรถสิมีรถ
คนบ่เคยมีบ้านก็มีบ้านงวดที่ผ่านมา
ว่าแต่ โอ้ อ้าวคันคนบ่มีรถผมจะสิได้ บอก FC ไปยังซั่น
ทีนี้
สิมีคันผู้บ่เคยมีรถก็ได้นับตั้งแต่รถ
ที่บอกมาเนี่ย
พี่ละรถจักรยานพี่ละไล่ขึ้นไป
ผ่านมานั่น มันไอหมดสัญญากับคุณแม่แล้ว9 งวดน่ะทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาขอต่อ
อืม โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกแม่จังหน่อยเนี่ย
ค่ะ
หมดสัญญานี่หมายความว่าจังไดแม่
เพิ่นว่าให้แค่9 งวด
เอ้า แล้วเป็นหยังค่อยได้ล่วงเลยมาถึงฮอดมา13 งวด14งวดมานี่
คือ คนที่ไปได้ยินคือสมมติว่าบนหาโศกเนาะ
ครับ
เพิ่งไปได้ยินกับเขามาเนี่ยแค่งวด2 งวดเนี่ยได้แค่อันบอกกี่บาทได้แค่50,000 60,000นี่อยากได้ต่อเพิ่นก็เลยมา
อืม โอ้
ขอต่ออีก
มาขอต่อ
แมน ก็เลยได้มาขอต่อมานี่ได้ 2-3 งวดมาแล้ว
ครับผม อืม
แต่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่า กำหนดยังบ่ทันได้มีกำหนดที่จะบ่งบอกมา
ครับผม
ก็ให้หากันตั้งใจฟังเด้อทางเบี้ยงบนเนาะแม่ก็บ่แม่นเป็นผู้ที่วิเศษคือให้เป็นแนวทาง
อืม ครับ
ให้ขอคิดให้ คนมาเสี่ยงโชคในครั้งนี้เนาะ
ครับผม
แม่ก็ขอฝาก ให้ เบิ่งเงินกระเป๋าเจ้าของบ่แม่นว่าแม่มาพูดแล้วจะหุ้ม มันบ่แม่น
อืม ครับผม
คนเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาบ่พอกันบุญวาสนาคนเฮา
ครับผม ครับผม
มันบ่พอกัน
อืม
เนาะ อ่ะอันนี้ แม่บอกว่างวดเนี่ย เพิ่นกระบงบอกมาอยู่ว่า เพิ่นจะให้รวยอยู่ล่ะ
งวดนี้น่ะ
แม่น
โอ
แต่เพิ่น้ยังบ่ทันได้ประกบตัวประกบให้
เพิ่นบอกว่าสิประกบให้มื้อใดแม่
ก็คือเป็นวันพระ
ก็สิเป็นวันพระ
แม่น
วันพระมื้อนี้มื้อใดล่ะเนาะเนาะ
คันถ้าบ่มาวันที่ 5ก็คือพระหน้า
ฮะ เมื่อวันพระสิต่อมาวันที่5บ่พ่อบ่ใกล้แล้วตัวนี้ใกล้สิได้ประกบแล้วตัวนี้ โอ้โห <laughs> เนาะ โอ้จังว่ากะที่จริงความจริงกับแม่นล่ะแม่เพราะว่าคนเฮาวาสนาคนเฮาบ่ทอกันแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ฉะนั้นแล้วก็ ให้คอยพินิจพิจารณากันเบิ่งบ่แม่นว่าสิได้ไปแล้วไปดึกเอาดึกเอาบ่แม่นนี่
แม่น
บ่แม่นขายแต่เขาในเราขายฮอดเขาปัดล้านผุนบ่ไหวเด้ เนาะแม่เนาะ
อันนี้ก็การ เสี่ยงโชคเสี่ยงไส้เนาะเสี่ยงเล่นการพนันคนมันก็มี
ครับ
ของบ่มีหากอย่างว่าล่ะอันนี้แม่ปล่อยมานี่ก็บ่เคยหาดจักงวด
ครับผม
จน 13 14 งวดแล้วก็บ่เคยหาด
ครับผม อื ม
บ่ได้โตด ก็ได้ตรงๆก็คือผ่านมาล่างก็ตรงๆที่ผ่านมาเนาะ
บ่ได้ตรวจก็ได้ตรงๆครับ อืม ครับผม
แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยคือหลายองค์แน่
ครับผม
ที่นี่ ที่องค์มาใหม่นี่ก็คือฮาเวทแล้วก็
ท้าวเวสสุวรรณมาใหม่ครับผม
มาใหม่
งวดวันหนึงให้บ่ถึงเนาะท้าวเวสเนาะ
แมนก็คืองวดนี้ก็คืออีบ่ซื้อเพิ่นอีกแล้วคันองค์ใดที่บ่เข้าแม่ก็จะบ่ซื้ออีก
ครับผม อืม โอ้ยก็ซื้อแหน่เฮาบ่ซื้อเอาเลขก็ซื้อแนวอื่นเพิ่นแหน่ความหมายน่ะจะถิ่มจะทุ่มเพิ่นหลาย
ก็คือบ่เอาทางนี้ไงจะเอาทางซื้อไปทาง
ครับผม
ซอยมนุษย์บัดนี้
เออจังซั่นดีอยู่แม่เออ
เนาะ เพราะว่า
อืม
องค์ที่แม่น แม่ก็จะมาบ่งบอก
ครับผมเพราะว่าจะดีอีกแนวหนึ่งเพราะว่าเลขมันก็จะได้หน่อยโตลงแม่งวดว่างหนึ่งนี่สี่องค์เนาะมาเนาะมันก็เลยเลขหลายเนี่ย
คนที่มั่นใจกับคุณแม่คนนี้
บ่
ลูดศูนย์ไปเลยวิ่งศูนย์ไปเลยงวดนี้ฟันศูนย์ให้
งวดนี้นะ ปู เพิ่นมาบอกแต่ตองวดวังมือว่านมือก่อนนี่แม่นบ่แม่
เลขออกก็เอามาให้ ทุกงวดที่ท่านเลขหวยออก
เพิ่นเอามาให้เลย เมื่อคืนนี่เพิ่นมาย้ำซะบ่เป็นหยังคือมั่นใจศูนย์ปานนั้น
เมื่อคืนนี่ก็มาย่ำฟันศูนย์
โอ้
ศูนย์นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
เอา ครับเอาบานนี้ อากา
แต่เฮียนนี่ให้หากันที่เจตนาตีเอาเด้อแม่ก็บอกเก่งทางด้านตีทางเรื่องเบิกเรื่องเบอร์คือปล่อยให้ได้คือเป็นแนวห้างให้ได้
เพิ่นวางไหนแน่ก่อนแม่ผู้เอียงก่อนผู้บ่เคยมีรถจังไดก่อนวางไหนก่อนแม่
คนบ่เคยมีรถก็จะมีรถ
ครับ
คนบ่เคยมีบ้านก็จะมีบ้าน
ครับผม
เพิ่นว่าแบบนั้นก็บ่ฮู้ว่าความหมายเพิ่นแบบใด
โอ้
แม่ก็บ่งบอกได้เฮาที่เฮา ซื้อแม่มา
ครับผมแปลว่างวดนี้เป็นกรณีพิเศษปู่มาเว้าจังซี่ถือว่างวดนี้ปู่มั่นใจพิเศษเลยงวดต่อไปสิฮอดนี่เนาะ
มั่นใจ
โอ้
งวดนี้เพิ่นมั่นใจ
ทวนให้อีกจักบาทได้แม่ทวนไอ้ปัญหาของ ปู่ให้อีกจักบาทเนี่ย บน
บน
โอ้เทิง
เฮิงศูนย์
เทิงศูนย์ เทิงยืนศูนย์เพิ่นว่าซั่นเนาะ
แมน
ล่างน่ะเฮียนสามหลัง
ลุม
โอ้รวมเฮียนสามหลัง
ลุมนั่นเฮียนสามหลัง
อืม
ทำนี่
ครับผม แต่ว่า
เดี๋ยวปูไอ้มาใหม่
ครับผม
เพิ่นว่า
ปูที่มา ให้เลขเนี่ยคือปูหยังครับ
อันนี้คือ องครักษ์ของท่าน
องครักษ์
ปูชีวกเป็นคนสั่งมา
โอ้องครักษ์ปูชีวกที่เพิ่น มา
เพิ่นบอกว่าปูน่ะ บอกบ่ได้ต้องให้องครักษ์เพิ่นมาบอกคือเพิ่นบ้อกน่ะมันผิดศีลเพิ่น
โอ โอ้มันผิด
เน้นไปทางที่รักษาปล่อยไอ้โหดว่านโหดยา
ครับผม
เพิ่นเน้นไปทางรักษามนุษย์
ครับผม
เพิ่นบ่อยากเอาทางนี้ต้องให้อีกองค์หนึ่ง
ครับผม
ที่มาซอยอาการปล่อยโซกปล่อยลาภ
ครับผม
เพิ่นบ่อยากให้การปล่อยโชคปล่อยลาภคือเพิ่นเน้นทางการรักษา
ครับ
ทางการซอยมนุษย์มากกว่าท่านว่า
ครับผมโอ้เอาถือว่าเป็นโอกาสอันดีพ่อพี่น้องเฮาผู้ใด
แบบนี้เนาะ ก็ให้พิจารณาเอาเพิ่นก็มาซื้อแม่
ครับผมแล้ววันนี้มื้อนี้จุดประสงค์ที่แม่มามื้อนี้มาวัดอาจารย์นี่ แนวใดก็แม่มื้อนี้มา
แม่จุดประสงค์มามือนี้คือเอาคนป่วยที่ของแม่โดนของ
โอ้คนป่วยถือของ
มานานแล้ว
มาให้อาจารย์ซองเบิ่ง
มาให้อาจารย์ซอยมาเขาว่าอาจารย์ซอยทั้งนี้ได้
โอ
โรค้ จิตวิญญาณ
โอ้ในเรื่องของ
โรคจิตวิญญาณนี่บ่มี ไขหมอที่เรียนมาเก่งๆก็เอาบ่ได้คือโรคจิตวิญญาณนี่ต้อง
ครับผม อืม
ให้พระสงฆ์องค์เจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซอยเท่านั้น
ครับผม ครับผม
เนาะ
อืม
หมอรักษาโรคไข้ไข้เจ็บที่โรงพยาบาลอ่ะซอยบ่ได้ในโลกจุดนี้
ครับผม
โรคเป็นโรคบอกคือกันโรคกรรมก็มีโรคเวรก็มี
ครับผม อืม เรียกโรคกรรมโรคเวรเนาะแม่เนาะ
แม่นเขาเรียกโรคกรรมโรคเวร
อืม ครับ
อันนี้คือโรคจิตวิญญาณเนี่ยหมอเก่งขนาดไหนก็เอาไม่ได้
ครับผม
นอกจากเฮาอีมา ทางนี้ซอยน้ำ
ครับผม
นั่นแหละ
หมายว่า ประกอบกันไป
ประกอบ
ไปเป็น
ทางโรงพยาบาลรักษาบ่ได้เฮาก็ต้องมาสรรหาทางนี้บ่แม่นว่าไป เสียแต่หังไอ้อันนั้นเป็นหมอเลี้ยนหมอวิจัยโรคเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นโรควิญญาณเฮาก็ต้องมาทางนึง
อืม
มาให้เพิ่นซอยเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัติ
ครับผม
ดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ไอ้ นั่งทรง ซื่อกับวิญญาณได้
อืม
อันนี้แม่ก็เลยอยากเอามาจุดนี้
ครับผม
ถ้าเป็นโรคแม่รับได้ถ้าโรคจิตวิญญาณแม่รับไม่ได้
ครับผม อืม
แม่ต้องมาให้เพิ่นซอยน้ำ
ครับผมแม่นแม่นแม่นถูกต้องแล้วแม่มาถูกหมองเลยละ
อันนี้
เนาะ
บางคนบอกเข้าใจก็ว่าไปหาหมอหาหมอไปหาหมอก็เหมือนเดิมก็ต้องมาหันมาจุดนี้
อืม ครับ แล้ววันที่5แม่สิมาอีกบ่บัดนี้
วันนี้หาแม่บ่ได้มา
อ้าวแล้วคาเทีย ผู้ที่แม่พามานี่
ก็ถ้าเขารู้แล้วก็ให้เขามาเองเพราะ
ผู้อาจารย์เพิ่นว่าให้มาอีกนะ โอ้
แม่น่ะ มันงานมันเยอะ
โอ้ครับผม
อันนี้มีโอกาสที่ดีแล้วมาเห็นนา
ครับ
พี่นาน้องมาเห็นไอ้ ญาติคนเจ็บคนเป็นเนาะที่ได้มาซอยเนี่ยยื่นมือมาซอยนิดๆหน่อยๆเนาะบุญทำทานซอยวัดซอยว่าได้บุญได้ทานโรคไข้ไข้เจ็บเขาก็จะได้หายเนาะ
ครับผม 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 จะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาคุณแม่ก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน นะครับผู้หมุนก็อยู่บางกอกคือว่าล่ะตามสโลแกนผม
ผู้บอกก็อยู่ขอนแก่นเนาะ
ผู้ บอกอยู่ขอนแก่นเนาะโอกาสมันสิออกเปลี่ยนไปได้แล้วก็เป็นไปบ่ได้ครับผม
จ้า
บ่มีศาสตร์ใดบ่มีหลักการใดที่มายืนยันว่าเลขออกตัวนี้เด้อฟ้าวไปดึกเอาดึกเอาเด้อบ่มีครับผมฉะนั้นแล้วก็ให้ใส่ความระมัดระวัง กับการลงทุนเนาะแม่เนาะ
แมน
ครับผม
ต้องไอ พิจารณาเอา
ครับผม
ก็แม่ก็ให้ได้ซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็หูคน ให้มีแต่เงินไหลกรองทองไหลมาเด้อให้มีแต่
ครับผม อ่า
ร่ำร่ำรวยๆสาธุสาธุสาธ
ครับผมสาธุขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมครับผมครับ
ุ